ได้ลาดีใจยูโบในเรื่อใหม่ดีใจเลยขอบบวนขอเพื่อนได้แม่ไม่ก็พอยินดีขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บบอให้ได้ค้อ,ขอมขาบบอให้มีที่เจ้าเสืสมอมาให้ะะนองยินยาวแล้วก็ขนมแปลสิท่ันยังหัวนี่เกข้าวของกินก็ขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บบอให้ได้ค้อ,ขอ,ขอมขาดบอให้มีขอให้เจ้าร่ำรวย ปัตนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อซ่ที่ซื้อข่ามาให้ขอเจ้าอยู่ดีไม่แห้งควมเจ็บอยได้ความไข่อย่ามีขอเจ้าร่ำรวยไป็นหนาเด้อปัตนาสิ่งใดขอในความปัตนาสิ่งนั้นเด้อซ่าที่ซื้อเข่ามาให้น้องลิงกับผงกิ่นกับมีกับขนมขอเจ้าอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีขอเจ้าอยู่มั่นความยืนเด้อซ่า สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขู่สุคนเดอ้อพี่น้องมือน,นี่กลมาพบมาพอ่อกับช่องบ่าวพามีซแนลอีกแล้วพี่น้องเอยซึ่งว่ามือนี่เนะาะบ่าวพมีได้เดินทางมาที่บ้านลงม่งแงนวพี่น้องเข้ามาหาขอบคร้วแม่น้องเย้าพี่น้องซึ่งว่าเป็นเคสเคสนี่เพิ่นก็ถือซอยเรือมาผ่านมาพี่น้องเอยได้เหตดเชือนเหตดซานหา้เนาะ ซึงว่าบ่าวพามีมาเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยก็มีทางเอื้อยใจดีเนาะเอื้อยใหม่เลยไอด้ดนดี้เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวพามีและสาวลำพอนซื้อข่าวซื้อในอยู่แนวกินเลยก็สุดอาเครื่องให้น้องๆเพื่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเอื้อยทานนี้เพิ่นก็นมีลูกอยู่หาคนพี่น้องเอ๋ยเนาะจึงได้เข้ากับไปทมรายละเอียดพี่น้องเอ๋ยทีไปที่มาเพื่อนแนวใดเนาะบ่าวพามีก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเ,เ,เ,เอ๋ยเนาะ ป่ะจังใดก็เข่าไปหาครอบครัวของน้องเย้าผมพ่อมกันเลยผมไงพี่น้องเลยเขาไปหาเพื่อนซะก่อนพี่น้องเลยประตูแบบแร่นี่เนาะขอเข่าเพื่อนหน่เด้อพี่น้องเลยสบายดีเด้ออายเอื่อยเด้อโดยดูได้ไหมลูกพดูเพื่อนไหมอ้าวลูกสาวบ่โดยผมเคยมาจักเพื่อพี่น้องเลยขังเพื่อนน้องไอเดียเนาะ กันเลยโดยเนาะซุมเฮากระมาเป็นเถื่อแรกซาลัมพรเคยมาบ่โดยอ่าเอกยบ่โดยโดยฮากระมาเป็นเถื่อที่สองเลยเนาะเถื่อนที่สองโดยโดยน้องเพิ่นอ่าทั้งน้องๆเพิ่นไปไซเพิรนมื้อนี้ไปสอนไปสอนโดยไปหากินบ่โดยสอนยัง กะดสอนกุ้งสอนซิวแล้วจักเพิ em. ่นที่ได้ยังไปโดนเติบแล้วนะไปคุดจิโร่มาคุดจิโร่อีกไปคุดจิโร่เลยก็ไปสอนอีกไปคุดจิโร่แล้วจะไปสอนต่ออีกโดยโดยคนอื่นเท่ากับคนอนุญาตถามซื่อเสียงเหนื่อเด้อผมมาเป็นครั้งแรกเนาะทั้งเอื้อยหาซื่อนอไรเนาะซื่อเอื้อยรอเอื้อยนะเอื้อยรอทั้งอ้ายดิสะไอ้นงอ้นงกับเอื้อยรอเนาะคู่ไอ้นงกับเอื้อยรอแมนแมน อันเป็นคนบันลงมาแงวในเลยบ่กเอือยแม่นโดยทั้งอายที่จะบานี MIT ่เลยบ่อโดยอ่าโดยโดยคืออันบนอยู่บนเศร้านี่ก็เป็นทีเป็นทางแล้วก็เป็นเพื่อนของเจ้าเองบ่กเอือยแบบผู้ใหญ่จะดีเพิ่นเฮ็ดให้นะโดยโดยมือก่อนมือก่อนนะบ่โดยก็ตอนที่เพิ่นมาช่วยก็อยู่นั่นนี่แหละแต่ว่าเป็นกระต๊อบน้อยๆนะโดยโดย อันนี้น่ะเป็นผู้ใหญ่ทางใดเหรอเอยเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เป็นบ่าวโอลิโอ้ทางบ่าวโอลิโดยบ่าวโอลิเพิ่นสร้างด้วยระบบเลยหรือว่าจังได๋ก็หลายปีเติบแลยได้แม่นสามปีนี่บ่สิประมาณสามปีสามปีกว่านี่แหละโดยพอตุ้ยกับแม่ตุ้ยเพิ่นได้เฮ็ดให้โอ้ทางบ่าวโอลิเป็นสะพานบุญโดย สบายดีเอ้ามาแล้วบอะสบายดีมาที่ใส่นางมาตะลินมาตะลินคืออะไรในลูกจะคนก็เออรอหาคนโคนมิต่ไม่ยิงมแติไม่ยิงหาสาวพี่น้องเลยผูนีสื่อยังกอบภูนี้นะน่องยิงเยาวน่องยาวอะไร ผู้ที่สี่ผู้ที่สี่เดินผู้นี้ได้ใส่ละใส่แผู้ที่สามผู้นี้ได้ใส่ผู้ที่ห้าอตะแพงแท้ผู้น้อยนะซื้อนาใดก็สิบสิบมิเนตสิบมิเนตเดินสิบมิเนตเดยเป็นตะแพงแท้นั่งโตอีวันเนาะสเน็ตนี่บ่้องยาวอายุเท่าไรแล้วล่ะอายุเจ็ดปีเจ็ดปี เขาแห้งเหรอบ๊องข่าแล้วอยู่ห้องป .2 อยู่ห้องป .2 โดยโมดีแดงวันนี้เฮามาสอบทิศเลยโดยโดยบ่หมวนแท้อีหล่ะเนาะโดยมือวันจันทร์ก็เขาแห้องโอ้ด้วยเขาเฮียนอยู่ไซต์อ้าเอืกอยเพิ่ลกามาอลไรวันนี้พี่น้องมาแต่ใส่เด้นี่เด้โดยมาจะช่อนบ่อดลงล่ะสบายดีสบายดีสบายดีมาจะช่อนบ่านางได้บ่ป้าได้ลายแท้นี่ เดไลัอลิศอนอดิไซน์ฮันเฉิดรำพงนาวบ่หานางผูกหมูเหมืนก็หลายคนอยู่พี่น้องเลยไปสอนมาตีไปแบบนี้แต่ละมือผักแทันนี่เนาะไปโงเรีแล้วก็สอนใช้ผู้หนึ่งไปใช้สายเลยชนะมากล้ากันไปสอนพี่น้องเลยแม่มีแต่ลูกมียิ่งเพิ่นก็ได้ โดยหาลูกไม้อืระหน่ำยกระหน่ำเปลี่ยนเครื่องเหรอโดยเนาะกะมาเป็นครั้งแรกเลยจ้างสุมเฮาสองกะน้องกะเนาะกะคืออ่าเด็กคนนญาตรรมหน่อยนึงเนาะอ่าที่ไปที่มานี่คือเอื้อยนี่เป็นคนบ้านนี้โดยตรงเนาะเอื้อยเนาะแต่ว่าอันได้มีไห้มีนาเห็ดอยู่บ่หรือว่าจังไรกะ ไม่แต่ว่าไม่โบรายนะนานมะกินนานนมะกินแห่ติโดยเกี่ยวแล้วบ่ปีนี้ปีนี่นะบ่แบบบริเวหลายปีแล้วพัวเป็นพญาติฤทดวงลยเห็นเวียงหนักบ่ได้เป็นลิธิดวงแล้ว่าเป็นพญาตินี้นักเียนหนักบ่ได้ได้เอยบ่คนอนุญาตน่อยไปน้องเวลาเหตุหนักหลยถ่ายแบบเป็นเลือดเป็นนั่นบ่คือมือเด็กยังเป็นบ่ นี่ได้กินหืกินยาอยู่บ่กินกแต่ข้าวเอาลิ้มไม่ห้กินข้าวให้เดือนโดยแล้วก็ข้าวกับพรอเรียกนักลงไปแล้วก็มัตไคนะโดยแตว่าให้เรือกนักแล้วก็ทายเป็นเลือดเลยโดยยออเป็นของนักนะคือค้อมือนี่ไอ้ไอ้เห็ดเห็ดยังสแตละมือนี่ฮะสวนนั่นแหละปลูกพักบ่อโดยเป็นสวนพักเจ้าบ่อทั้งขังนะแดยแต่ว่า พอปลูกน้ำผึ้นสามปีแล้วคือแบบปลูกปลูกายน้ำบ่อยแม่นกับพ่อได้ซื้อเขาซื้อน้ำกินนั่นแหละครับด้วยด้ดยท่วงทางมันนี่มั่วงแล้วโดย้วยด้กวยด้วยปลูกก็ได้คำได้คายเน้อยแ่กได้ก็ได้ซื้อเพื่อนปู่กเพราะเขาไล่ดอกด้วยเพราะได้แก้ใายพวกกันดปามันยังอะเนาะมากเลยกรับด้วยคือลูกหาคนนี่เขาต้องทำมึงเยนเบิด์ตกุคนบ่ เข่าสี่คนขนอเอ่อขน้อยเอ่เพิ่นกะน้อพี่น้องเ่อไปเียงกะห่างเาใหญ่จังเข่าได้ลาเด้อเอ่เพิ่นกะหาเงินนาะพี่น้องอส่งลูกสี่คนได้เข่าหคมุงเฮียนเนทุกคนด้แต่ละคนเขาอยู่บ้านอยู่บ้านเขาหกอนมอบะหอดมัดทะยมบะหอนมอเจ็ดหอมอเโดยโดย พี่น้องก็น่องเพิ่นกระปูพักคายเพิ่นว่าคือเอื่อยที่จะเอื่อยแบบเผ็ดนี่แหละแต่ละมือนี่ห้าไปหาหน่อไม้คุดจิโร่ก็มีผู้หาไปเกี่ยวเข้ากับปเกี่ยวเข้าวันเท่าไรทางบ้านพี่น้องเอยแปดสิบแปดสิบแปดสิบถือน้อยพี่น้องร้อยกูบาทด้วยน้อยวันหนึ่งร้อยกูบาทโดยโดยหาคุดจิโล่แล้วก็หาหน่อไม้แต่ละมือนะโดยมันนี่ก็ไปคุดแล้วมันนี่ไปกับลูก เอาคือผู้น้อยอันี้สันให้ยผู้น้อยอยู่น้ำเพ่อเอาโดยโดยเสียห่เสียาในสวนเลยปลูกก็จะเชื่อปลูก่ได้ปลูกเลยวก็คิดเพิ่งลาเ่องตุนแรกมาเนยกบุมีไไผเพิ่งเอาใต้ตะเกียงอยูุ่้มือเลยตะเกีบุมีไผ่้มือเนียบุมีไผ่ใต้ตะเกียงได้ตะเกียงโอโดยโดยแต่เมื่อก่อนหันมีบไฟไงบุมีแล้วก็ขอต่อน้ำเพลนเมื่อก่อนก็คือขอต่อน้ำเพล่เลย้วบันนี้เรบันหล คืออันน้ำในที่ะสะซื้อก <ขอ S 1> ินบ่นอรือจังได้หายชอบบานก็เล่าด้ยเลยพรอะว่าคนละใครของดิโดยน,น้ำชากกันมินสามาดาดันดิโดยอาวเสียบใข่มันก็โขึข้นน้ำแลวกาไปที่เาเขาบดเพื่อนเด็กใคอยโ่ดยมาแตตะเกียงอ้่แต่ตะเกียงอยู่เพื่อนก็ได้พี่น้องเองทางอีลาเพื่อนมาแต่สอนเลยเนาะโดยาาดโดย,โดย มีแต่ลูกสาวนาะเยเนาะ่นลองเ้ยหาสาวไปเดินเพื่อนเพื่อนมาเก็ไเป็น้จิกายนเดือนี่ตัเบิร์ตอันนี้เออเอาออกเลยโดยโดยถามเพื่นวดลงไพ่ไรวะขึ้นในบ้านในแบบสมุนว่าเข่าไพ่นมื่นหาคุณบอกหถามเอ้มเป็นไพอถามไปซื้อบอโดยามเพื่อนไปซื้อเพื่อนบมื่นหาุณบมันไกลได้รักนะรักมาเขาเป็นไกลโดยผาสื่อาเพื่อนรักม คันว่าเป็นสายเป็นยังก็คือเพิ่นอันอยู่ในเซตเงินหานะบ่แม่นโอโดยคืออยู่บ้านเรของเ่าคันสมุดว่าอันรักไม่เกลเป็นรักของเาคันสมมุิว่าต่อไปไกลนี่ต้องได้เพิ่มเงินอีกนะไอ้พะเราตรงได้ซื้อสายตื่นอีกนี่สายของเพิ่อนเพรื่อพอเราซื้อเราลักไม้นะรักไม่นะก็ที่ว่าได้ซื้ออีกโดยคันว่าบ่มีก็ต้องได้ซื้อเนาะแม่นลำบากกันได้ แน่นแนคือโคฟักคดยังได้สาปนี่ฮะไอ้ก็ะทันนจังหวัดจังหวัดโยกบ่อแต่ละมือเนี่ยนะโยกเอาบ่อบ่อระโยกมันมันบุมมีพอยโยกเนี่ยมันมีพอยายด้นี่พอยขาปโยกบุมีโดยมิเตะเฮาตัดเกิดจังหวัดโตโยกเอาหุ่มเอานี่ต้องมีฟอยใส่ทั้งหลุมอีกเนาะเมยเมยดงแต่ว่ากอกน้ำค่ะเป็นของเฮาบ่แม่น โดยยังแต่บ่มีไฟต่อใสเป็นาไกันเาเพื่อนผูปะเตียเขาซื้อว่าให้มันนี้ว่าให้แต่ทังพ่อนยเยโดยโดยคือว่าทางเอื้ออาทนกระถึกการช่วยเหลือมาโดยเนาะโดยแต่ตัวเองก็บ่มียังนะมีแต่เพื่นช่วยเวินห่ลูกอยู่คนละแโดยกรห้องนี่กับเพื่อนเมื่อซอยหืะไร โบจักโบจักสื่อเสียงเล่ง hmm. น uh ้ำเพิ่นเพลินนนี้โอ้ยโดยอันคือเอื้อยนี่มีมีพี่น้องจะค้นนะเจ้าน่ะเอื้อยน้องของคอยในเก้าคนโอ้ยสิบคนบ่ลูกของแม่นะรวมหมดสิบคนโอ้ยโดยบ่มีคือกันทุกคือกันโดยต่างคนก็ให้อยู่ให้กินแล้วไเนาะมาทางอ้ายดิษะบ่มีภายในพ่อแม่ก็ตายเพื่อนน้องนบ่มี โดยมีภัยมีเด็บเพิ่งมีแอฟมุกด้วยดยอาเล่เนาะอยู่นํากันหักแพงกันพี่น้องเลยบุ๋มมีภัยต่างคนก็ต่างมาพึ่งพาอาศัยกันเนาะโดอ่าวายังไม่ตายแต่ขาดทุนแม่นะก็ตายไปสี่หปีนี่ด้วยแต่าเพิ่งมีแอฟมาด้วยโดยมาทางเอื่อยได้เสีเอื่อยเพิ่นมีแต่แม่พ่อบุ๋มมีสียได้สิบกว่าปีแล้วพ่อโดยโดย อยู่ไปพี่น้องเ,ออเลยเพิ่์นกอดเอาอีกจากสามสี่ปีไปเมือหน้ากับลูกกับคืจ <c oughs> อจีใหญ่กว่านี่แหละเนาะ <c oughs> มีแต่ลูกไม่ยงิงพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ยังขาดคนหนึ่งนู่ย์โดย,โดย <c oughs> คือผู้ผู้หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นปน,น้องผู้นี่บอกเป็น,อนเอ้อยผู้นี่น้องอ่าอีกผู้หนึ่งค่ะซื้อลิงบอกโดยโดยผู้ที่ยังเงินโมเห็นี่จื่อเนาะสารพรเนาะ มีเยามีลิงแล้วก็อ่าเอียงก็ะเเบบสีออกแบบเนี้ยวแบบน้องจิ๋วเออน้องจิ๋วน้องเนียน้องจิ๋วน้องเนียคือแบบสื่อคนจีนเนาะทำสื่อดิบเนี้ยยวนเนี้ยยวนจิ๋วยงจิ๋วยงโดยเมนจะบอกแบบเป็นสื่อภาษาจีนสดี๋ยวไปหักแทะเนาะสื่อลูกคนนี้พี่น้องเลยจำได้อยู่บ่ปะในรายเกาะว่าใหม่ด้วยเหมือเอ่ย เนี่ยเนียหยวนเนียหยวนจิวยงจิวยงหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อยิงเยายิงเยาซิมเสาซิมเสาดยเนาะสื่อนี่คิดเองคิดเองเลยบ่สื่อนี่แม่่อเพิ่นโอ้หยมาตั้งสื่อเลยแม่ตั้งสื่อเป็นแม่โดยโดยตั้งสื่อเนี่ยแม่โดยนะคุณอ่านมากเลยวันนี้โดยสบายดีล่ะ โดยสบายดีม่ใช่น้องลิงมาแต่ไสนอือพี่น้องเอ้ยเบิ่งในคลิปเนาะคือว่าบ่ใหญ่ปานไดแม่นคือวบ่ใหญ่ปานไดอ่าเพิ่นเบิ่งในคลิปบ่จิตเคืออันบ่จิตอันมาแต่ดนแล้วบ่ก็ดนเติบแล้วเนาะออเป็นเดือน2เดือนเโดยกัวบ่กลัวบ่ก็เบิ่งได้เนาะบ่ได้ใหญ่ปานดโดยโดยก็คือซุมนอกมามื้อนี้เอื้อยเนาะก็มีทาง เอื้อยพีใหม่เนาะเลยกะไอยังเกาะไออ่ะแลนดี้แลนดี้เพิ่นเป็นอ่ะอ่าภรรยาสามีกันนี่แหละเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศปู่เพิ่นเคยซอยเจ้าอะไรเอื้อยอ่าเพิ่นก็ให้สุมพาวมาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้เนาะให้ซื้อข้าวซานแล้วก็นายอยู่แนวกินแล้วก็สุดน้องๆหาสุดแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิพอดีน้องเพิ่นหรือบ่แม่นๆอันนี้ก็ให้ทางห้านเพิ่นจัดให้เลยเพราะว่าอัน เพิ่นสิเห <no <so ็นในคลิปบ่จิตเนาะโดยๆดคั่นว่าบ่จิตมาตั้งแต่4หารเดือนหลังนี่จะคือสิอันนั้นอยู่ได้เอื่อยเพราะว่าคนเฮานี่ใหญ่ไปนําเนาะเพิ่นคือสิใหญ่กว่าในโฮกอยู่เฮาอ่ะโดยโไปล่ะไปเอาอันสุดอยู่ในรถปู่ปน้องลไปน้องเอ้ยไปแล้ววันนี้มีแตู่สาวบัดนี้พี่น้องเอ้ยลูกเลยหาสาวาสาวเดี๋ยว้อก่อนีล่ ไปมีแต่คนหูหูพี่น้องเลย,ยดนะ <laughs> โดยใ <laughs> หญ่ก็ในหูปีได้พี่น้องคือเอื่อยเพิ่นแคบอันมาในหูปนะเ <laughs> พราะว่าเพิ่นนั่งเนาะส่วนตะกี้วันนี้ใหญ่เลยเดี๋ยวเพินยอ่ะสะพอนไปเปิดห <laughs> <Okay. S 2> ลดไปเจ้ายูพี่ล่ะอ่ะไปเอาน้ำเอื่อไปน้องละ่ะ ลายแนวอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะโดยน้ำนแม่น้ำและเรื่องคองโดยโดยาเพินละ เนี่ย <mini drained out> ่าเธอเบิ้งคอยซีคอยสีถือเอาสะพอรอ่ะคอยสีแบกเอาแบกได้บ่โดยแบกได้บ่บ่หามเนาะได้โบไอโบหามบ่หามก็เพิ่นนี่ก็ได้ยันนักเนาะได้อยู่บ่เข่าห้าสิบโลหามกะแบกกับเพลอได้เนาะแมนไป

สอพรขอบใจหลายๆลองบังดูหอล่ะมันสิพอดีอยู่บ่อ่กไปเถอละคนดูไปเปลี่ยนบังดูหะเพิ่นไว้ทั้งเอื้อยเพิ่นอันให้ใส่ให้เบิ่งเลยบ่าสาอพรแม่่นใให้ส เบิ่งน้อแต่ละคนโดยผู้ใด๋อันว่ามักสีอันสีชมพูบ่น้องเหย่าเออพอดีอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยงามบ่อีล่เออไปไปใส่ให้อ้ายเบิ่งดูนางโดยเพิ่นว่าพอดีอยู่บ่ของน้อง เออขั็นของงหันบบุพอดีเนี่ยเมื่อเปลี่ยนแลยสิผากมาน้ำเม่บุญเนาะขั้นปืนมาจะใส่บ้างลูกหั่นเคินได้นางออใช้ผู้น้อยได้สิผู้น้อยได้สิผู้น้อยนี่พอดีอยู่บ่จักรไดเป็นจักรไดปาะที่้น้อยล่ะอีล่าก็งงแล้วผู้น้อยลเราบิ่งน้ำเอื้อยดูะส่งเสื่อนะมันอยู่น้ำเอื้อยพุ่นบอกตัวนี้ฮะตัวน้อย กนมีแต่หมูเก็บไห้ส่งเสื้อบวนขาดหมูเก็บอะไร้บ่โอยโดยขาดไมคนบ่ไปเนาะคาดว่าซื้อให้ผู้นึงเพิ่นยังผู้นึงแม่นเลยบ่ได้ซื้อว่าอยนเปลี่ยนเครื่องให้เพิ่นเปลี่ยนเครื่องก่อนโดยมันมากับําันนี้อ่างามแท้บัดนี้เนาะพอดีเลยบ่นางอพอดีเลยในพี่น้องเอ้ยเนาะอยกตังามยงแต สามสาวเพิ่นบันนี้พี่น้องโดยบูว๊เพิ่นจีเซนเลยได้กระเป๋าน้อยแล้วน้องละอันนี้พอดีเลยเน้ะยจะมาแท็กไซเล่ย์กูนี่ให้พี่น้องเลยโดยมาเลยเดี๋ยวมันเป็นชงมันเด้ ทรงนยื่งนมันั่งเขาขัดเยพอดีบ่อนองหละโอ้ขัดพี่น้องเลยเสือเลยเสือมันทรงแบบนี้อพอดีเป็นรงเอแม่นเลยพอดีบ่อนองหละขับพอดีเพราะว่าทรงพอนีนั่นนะโดย ว่าเฮาจะเลือกไสด้ล่ะเบิ่งอพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งของนางละนี่เออเบิ่งนัโดย170เลยเบิ่งของเอื้อยก็มันซ่ํากันบ่หรือว่าจังได๋สิลื่นกันบ่หรือว่าได๋ด้ล่ะเบิ่งเขาเบิ่งดิของเจ้า160มันก็เป็นแตเพมันก็เป็นแตนําอันนั้นเอื้อยพอดีโดยพอดีพี่น้องพอดีงาม สี่สาวพี่น้องเอ้ยสี่สาวมีหอเนาะมีหอนี้ยสี่สาวห้าสาวแม่นแม่นแม่นจังได้อีหล่าดีใจอยู่บ่ได้เครื่องใหม่ดีใจเลยโอ้โดยโดยอาสุดท้ายนี่เด้อเอ้ยเด้อเฮาก็อยากให้เอื้อยอนุ่งมือขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยใหม่แล้วก็อ้ายแลนดี้บ่โดยแม่นอ้ายแลนดี้อ่าเพิ่นซื้อข้าวให้ซอบนึงแล้วก็ขนมแหล็กกะในอยู่แนวกิน เป็นมาม่าอะไรก็เครื่องหาสูตรนาะเอื้อยเนาะก็ฝากให้เอื้อยขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อยแม่เด้อแล้วก็ไอ้แลนดี้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอะ่รเนาะเพิ่นก็ให้สมเฮาเป็นสะพานบุญให้ผู้เพิ่นซอยชุนเจ้าผ่านมาอะไรเลยโดยอ่ะขอบุญขอบคุณในเพิ่นแน่เด้อขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อยแม่แล้วก็ไอ้แลนดี้เนาะพร้อมครอบครัวของเพิ่น ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีเด้อขอให้อ้ายกับเอ้ยลำรวยไปเมื่อหน้าเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเอ้ยกับอ้ายให้น้องมาซัมนียก็เขาให้ขึ้นหาเอ้ยร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็พร้อมทั้งบ่าวพมีเนาะแล้วก็เอ้ยยังก็แล้วก็สาวลําพนเนาะคนเป็นสะพานบุญในนมื้อนี่กะ บอยเพื่อนเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อความเจ็บบห้ได้ความไข่ให้มีขอห้เจ้าล่ำรวยเป็นมือนาเด้อสาถูกอ่าฝากให้อายขอบบุญขอบคุณอันทางเออใหม่แล้วก็าอแลนดี้เนี่ยเด้อาอเด้อโดยโดยขอบคุณขอบคุณเด้อเออใหม่แล้วก็าอแลนดี้โดยอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศแล้วก็เจ้าซื้อเข่าซื้อ ของโยกงกินเนาะแล้กก็เป็นกระตุ้มพนมขอให้เจ้าสุขกายสบายใจความเจ็บม่ได้ความไข้บ่ให้มีถึงที่บเห็ดนาทีการงานได้กห้ลุงเรืองไปมนาดา้วัใัครัวสมพรเนาะโดยโดยลุงเรืองไปมนาเนาะโดย่ดีมีแหงดีที่สุดเนาะจังได้กระสุสูดเอื่อยเด้เนาะโดยด้วน้องยังก่อนนี่นะ <ส>อ่ะน้องจิว <Bell> ขอบคุณขอบคุณทางแม่ไม่และพ่อแลนดี้ขอขโมกขวใจเด้อแม่แลนดี้กับพ่อมั็นไม่ขอให้พ่อมั็นไม่อยู่ดีมีแห้งคมเจ็บพ่อยได้ควมไข่พ่อยมีพ่อมั็นไม่กับแม่ดี้แม่เป็นไม่แม่มั็นไม่กับพ่อแลนดี้ล่ะพ่อแลนดี้โดยอยู่ดีมีแห้ง ม่วงไส้ให้ลูกให้หลานโดยดซาถุแม่แม่ไหมก็พอแลนดี้ขอขอบคุณขอบคุณแม่แม่ไหมก็พอแินดีขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บมาหายได้ความขาดมาหายมีที่เจ้าเสือมาหายน้องยิ่งยาวแล้วก็ขนมแปลนสีพันยังหัวนี่แล้วข้าว กินก็ขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บบอาให้ได้คนขายเอาให้มีขอให้เจ้าร่ำรวยปัสนาสิิงไดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อดสดดูขอบุญขอบคุณเนอป้าลุงที่ซื้อข้าวมาให้ขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บมวยได้ควมามไข้บม่มีขอเจ้าล,ำล่ำรวยไปไม่น่าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอในความปรารถนาสิ่งนั้นเด้อสาธุขอขอ,ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ไม่ที่ซื้อข้าวมาให้น้องลิงกับของกินกับมีกับข้าวนมหอเจ้าอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย,ย่ามี ขอเจ้า <busca> ยู่มันควันยืนเดยทราบสาถูกอ้จนเงานอนพี่น้องเอ้ป้าแบบเป็นคูคนน้อเอยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยยังห้อีหล่าท้งสี่สาวน้องหล่ะน้องห้เป็นคนหูผู้ดีแบบนี้ตลอดไปเด้อนั่งเด้อชีวิตน้องทั้งสี่ชีเจริญก้าวหน้าไปเมื่อหน้าอีหล่าเอ้ยให้เป็นคนหูผู้ดีแบบนี้นับถือแห้งเอ้ยเอ้ยที่ว่าเอ้ยเลี้ยงลูกมาดีและก็สซอนดีพี่น้องเอ้ยเทานับถือ ตั้งแต่อันไปลายบ่อนมากอะบบเคยอวพรแบบนี้มวนแจ๊คเท่อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเนาะยังได้บรบกวนเด้อเด้อกับก่อนบันนี้อยู่ดีมีแห้งโบสุขสุขคนเนาะโดยสบายดีล่ะสบายดีโดยโอเคเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีกับสาวลำพรมาเมื่อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญไห้ทางเอื้ยไม่กับไอ้เลนดี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้ไห้บ่าวพามีและสาวลำพรเป็นสะพานบุญไห้ มามอบข่าวสารและก็คงอยู่คงกินไห่แก่ครอบครัวของแม่น้องอายาเนะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านดงมาแงวที่เพิ่นมีลูกสาวสี่สาวพี่น้องเอ้ยจึงแบบว่าเป็นคนหูผู้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามากอะอ่าเพิ่น,นก็ดีใจพี่น้องไววพรก็เก่งพี่น้องเอ้ยจนบพ่พามีเงานอนเนาะแต่ละสาวนี่คือเป็นคนห,นหักและก็นอบ,น,อบ,น,อบอน้อมทมตนพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตาสวยเรืออะไรก็ส่งเสริมพี่น้องเอ้เพื่อนก็ถือการสวยเรือมาผ่านมาพี่น้องเลยแต่เอื่อยเพื่อนก็เคยซอยมาเนาะแต่มาเมื่อนี้เพื่อนก็หายุมเฮาเป็นสะพานบุญไห่มอบเนาอยู่นากินให้เพื่อนเลกระเครื่องหาสุดพี่น้องเ้ยเนาะเราต้องขอกลาบขอบุญขอบคุณเด้อต่างเอื่อยใหม่แลยไอ้แลนดี้ขอให้เอื่อยเลยไอ้อยู่ดีมีแห้งามเจ็บ่ให้ได้ามไข่ให้มีปรัถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคามุ่งมั่นปรัถนาเด้อ เอื้อยห้มาเมื่อนี่ก็ข้อห้กลับคืนไปหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อซ้าถูกอาจจะได้คลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อแะ้วกับบุคคลโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสบายดีสบายดี